สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการมุมมืด ก่อนจะไปฟังเรื่องของวันนี้ ผมขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
สรุปผลเรื่องของตาหมานที่ส่งมาชิงแชมป์จากยายคิด ไม่สามารถล้มแชมป์อย่างยายคิดได้นะครับ เพราะว่าเรื่องของตาหมานเนี่ย ยอดวิวแพ้เรื่องของยายคิดแบบยับเยินเลยครับ สรุปก็คือยายคิดก็ยังครองแชมป์เหมือนเดิมครับ ส่วนลุงหมานเนี่ยตกรอบไป นับตั้งแต่วันนี้ไปผมก็ไม่อัพคลิปตอนกลางคืนแล้วนะครับ เพราะว่าลุงหมานน่ะแกบ่นผมว่าไอ้ที่แกแพ้เพราะว่าเรื่องของยายคิดอัพตอนเช้าไง แต่ว่าเรื่องของลุงหมานน่ะอัพตอนเที่ยงคืน ลุงหมานบอกว่าเที่ยงคืนเนี่ยคนมันนอนหมดแล้ว เพื่อความแฟร์ของผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ผมก็จะขออัพคลิปเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนลุงหมานที่ตกรอบไปก็ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็มาแก้ตัวกันใหม่ครับ วันนี้ก็เอารางวัลปลอบใจก่อนละกันครับ ยาดอง 40 ดีกรี <laughs> เราไปฟังรายชื่อผู้ท้าชิงคนใหม่กันเลยครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของพี่จันนะครับ ถูกส่งเข้ามาเพื่อชิงแชมป์ระดับความหลอนจากยายคิด เรื่องวันนี้มาสักไกลเลยนะ มาจากสุโขทัยนู่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเรื่องของพี่จันก็ช่วยกันกดไลค์ให้พี่จันกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปผลพรุ่งนี้ ว่าเรื่องของพี่จันจากจังหวัดสุโขทัยนั้น จะสามารถล้มแชมป์อย่างยายคิดจังหวัดตราดได้หรือไม่ครับ เรื่องวันนี้เป็นเรื่องของพี่จัน ปัจจุบันพี่จันอายุ 28 ปี เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อ 13 ปีที่แล้วครับ เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า พรายน้ำพรากชีวิตเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อ 13 ปีที่แล้ว ตอนนั้นพี่จันน่ะเขาเรียนอยู่ ทีเนี้ยทุกวันอาทิตย์พี่จันกับเพื่อนของเขา4 คนน่ะชอบไปเล่นน้ำกันครับ เพื่อนของพี่จันน่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าหมึก ส่วนอีก2 คนน่ะเป็นผู้หญิงครับ เพื่อนผู้หญิง2 คนเนี้ย คนหนึ่งชื่อแป้ง อีกคนหนึ่งชื่อแอม เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนั้นก็เป็นวันอาทิตย์ พี่จันกับเพื่อนของเขาเนี่ยก็ชวนกันไปเล่นน้ำ ปกติไอ้หนองน้ำแห่งเนี้ยพี่จันกับเพื่อนเขาอ่ะก็ไปเล่นบ่อยครับ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร หนองน้ำแห่งนั้นอ่ะมันตั้งอยู่ในป่าครับ พี่จันก็บอกว่าต้องขี่รถห่างจากถนนหลักอ่ะเข้าไปอีกประมาณ 5 กิโล ปกติหนองน้ำแห่งนั้นน่ะก็ไม่ค่อยมีคนไปเล่นเท่าไหร่ครับ ค่อนข้างจะเงียบ และนี่ก็คือสาเหตุของเรื่องหลอนๆทั้งหมด วันนั้นก็เป็นวันที่พี่จันน่ะไปเล่นน้ำกับเพื่อนเขา ทีเนี้ยพี่จันน่ะเขาก็ชวนทุกคนน่ะเล่นว่ายน้ำแข่งกัน โดยมีกฎว่า ถ้าเกิดใครว่ายน้ำไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก่อนน่ะก็เป็นคนชนะ พี่จันบอกว่าระยะความกว้างของบ่อน้ำแห่งนั้นน่ะมันยาวประมาณ100 เมตรครับ พี่จันบอกว่ามันเป็นหนองน้ำที่ใหญ่พอสมควรเลยแหละ วันนั้นก็มีแค่พวกเขาอ่ะ4 คนที่เล่นน้ำอยู่หนองน้ำแห่งนั้น พี่จันบอกว่าหนองน้ำแห่งเนี้ย ปกติแล้วอ่ะก็ไม่ค่อยมีใครมาเล่นหรอก นานๆทีอ่ะจะมีพวกรุ่นพี่ครับเขาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนอ่ะเขาจะพากันมาเล่นน้ำพูดเสร็จพี่จันเขาก็เริ่มนับแล้วทุกคนอ่ะก็เริ่มว่ายน้ำแข่งกันทันทีเลย ตอนนั้นพี่จันเขาว่ายเร็วกว่าใครเลยเพราะว่าพี่จันอ่ะเขาว่ายไปถึงตรงกลางแล้ว ตามมาก็คือพี่แป้ง พี่หมึกแล้วก็พี่แอมอ่ะอยู่คนสุดท้ายครับ ทีเนี้ยระหว่างที่ทุกคนกำลังว่ายน้ำกันอยู่ อยู่ๆพี่แอมอ่ะเขาก็ร้องเสียงดังขึ้นมา พวกมึงช่วยกูด้วยมีอะไรไม่รู้ดึงขากูเนี่ย ตอนนั้นพอทุกคนได้ยินแบบนั้นเขาก็หยุดว่ายแข่งกันตอนนั้นเลยครับทีเนี้ยตัวพี่หมึกอ่ะเขาอยู่ใกล้กับพี่แอมมากที่สุด พี่หมึกเขาเลยรีบว่ายกลับไปหาพี่แอมทีเนี้ยพอเขาใกล้จะถึงพี่แอมแล้วอ่ะพี่แอมเขาตะโกนบอกมาว่า ไอ้หมึกอย่ามาหากู มึงรีบว่ายกลับไปให้เร็วเลย หลังจากที่พี่แอมแกพูดเสร็จเนี่ยตัวพี่แอมอ่ะเขาก็สำลักน้ำครับ ตัวพี่แอมก็ค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆจากที่พี่หมึกแกกำลังจะรีบว่ายไปหาพี่แอมเพื่อจะช่วยดึงพี่แอมอยู่นั้นพี่หมึกอ่ะ เขาต้องรีบว่ายไปหาพี่จันกับพี่แป้งทันทีเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะคือเขาเห็นเป็นมือคนดำๆครับกำลังดึงพี่แอมอ่ะจมลงน้ำไปเลย ขณะที่พี่แอมกำลังค่อยๆจมลงน้ำอยู่นั้นทุกคนเนี่ยก็เริ่มเกิดอาการกลัวกันหมดแล้วทีเนี้ยพี่หมึกเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่า รีบว่ายน้ำเข้าฝั่งให้เร็วผีพายมาดึงไอแอมไปแล้วเนี่ย หลังจากสิ้นเสียงตะโกนของพี่หมึกอ่ะทุกคนก็รีบว่ายน้ำเข้าฝั่งกันอย่างเร็วที่สุดเลยตอนนั้นอ่ะคือเขาก็ไม่คิดอะไรกันแล้วครับ พี่จันบอกว่าตอนนั้นน่ะพี่จันเขากลัวมากเขากลัวว่าไอ้มือดำๆเนี่ยจะตามมาดึงขาเขาครับ พี่จันกับพี่แป้งอ่ะเขาก็ว่ายถึงฝั่งแล้วครับขึ้นไปยืนรอแล้วทีเนี้ยก็เหลือแค่พี่หมึกคนเดียว พี่จันกับพี่แป้งเนี่ยเขาก็รีบตะโกนเรียกพี่หมึกไอ้หมึกเร็วๆโว้ยไอ้หมึก ระหว่างที่พี่หมึกกำลังว่ายน้ำเข้ามาหาพี่จันกับพี่แป้งอยู่นั้นอยู่ๆพี่จันเนี่ยเขาก็เห็นมือดำๆมันนั้นนะครับมันรีบพุ่งเข้ามาหาพี่หมึกอย่างเร็วเลย ตอนนั้นพี่จันกับพี่แป้งเนี่ยกรีดกันลั่นป่าเลยครับ ตอนนั้นพี่หมึกเขาก็ว่ายเกือบถึงฝั่งแล้วพี่หมึกอ่ะเขาก็หันหลังไปดูครับทีเนี้ยพี่หมึกเขาก็เห็นไอ้มือดำๆนั้นอ่ะมันพุ่งเข้ามาหาพี่หมึกอย่างไวเลย แล้วมือนั้นอ่ะมันก็มาดึงขาพี่หมึกทีเนี้ยพี่หมึกอ่ะเขาก็ไม่รู้ทำไงครับเขาตกใจมากพี่หมึกเขาก็ร้องเรียกว่า พ่อแม่ช่วยลูกด้วย จากที่พี่หมึกอ่ะเขาว่ายเกือบถึงฝั่งแล้วอีกประมาณ20 เมตรทีเนี้ยไอ้มือดำๆนั้นอ่ะมันก็ค่อยๆลากพี่หมึกอ่ะห่างออกไปเรื่อยๆ พี่แป้งกับพี่จันเนี่ยแกเห็น พี่จันเนี่ยแกก็ร้องไห้ใหญ่เลยครับ พี่จันเขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะเขาสงสารเพื่อนมากพี่จันเขาเลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำไปเลยครับตอนนั้น พี่แป้งอ่ะเขาเป็นคนที่กลัวมากเหมือนกันครับแต่เขาบอกว่าเขาอ่ะทนเห็นเพื่อนอ่ะจมน้ำต่อหน้าต่อตาเขาไม่ได้ทีเนี้ยด้วยความที่เขาเห็นพี่จันอ่ะกระโดดลงไป เขาก็เกิดอาการฮึกเหิมขึ้นมาอีกคนนึงกระโดดลงน้ำตามพี่จันไปเลย เสียงน้ำนี่ดังตูมตัวพี่จันเนี่ย แกก็จับมือพี่หมึกไว้ข้างนึงส่วนมืออีกข้างนึงอ่ะเขาก็จับไว้กับพี่แป้งครับ พี่แป้งอ่ะเขาก็โดดลงไปที่หลังตัวพี่แป้งอ่ะเขาอยู่ใกล้กับต้นไม้ครับทีเนี้ยตรงกิ่งไม้เนี่ยมันก็มีเถาวัลย์ยาวๆอยู่ด้วยครับพี่แป้งอ่ะเขาก็คว้าเถาวัลย์นั้นอ่ะไว้ แต่ด้วยความที่เถาวัลย์เนี่ยมันเล็กนิดเดียวแล้วก็ไอแรงมือดำๆเนี่ยมันแรงดึงมันมหาศาลมาก ตัวพี่หมึกอ่ะก็ค่อยๆจมไปเรื่อยๆพี่หมึกเขาก็เริ่มสำลักน้ำมาตอนนั้นอ่ะ ก่อนที่พี่หมึกแกจะจมน้ำไปเนี่ยแกก็พูดขึ้นมาว่า อีจานนี้แป้งมึงปล่อยมือกูเลยแล้วก็รีบขึ้นน้ำไป ตอนนั้นคือพี่หมึกอ่ะเขาน่าจะรู้แล้วครับว่าทำไม ตอนแรกเขาถึงได้ยินพี่แอมอ่ะเรียกให้ทุกคนช่วยแต่พอพี่หมึกไปถึงอ่ะเขาถึงให้ทุกคนอ่ะรีบว่ายน้ำเข้าฝั่ง พี่หมึกเขาเข้าใจแล้วว่าสัญชาตญาณของคนน่ะเวลาโดนอะไรดึงขาเนี่ย มันจะต้องร้องออกมาแบบนั้นด้วยความตกใจแต่พอรู้ว่าตัวเองอ่ะไม่สามารถหนีชะตากรรมพ้น พี่หมึกเขาก็เลยขอไปคนเดียวดีกว่าครับ ครั้งสุดท้ายก่อนที่พี่หมึกจะจมหายลงไปในน้ำพี่หมึกเขาก็พูดขึ้นมาว่า อีจานอีแป้งปล่อยเถอะถ้ามึงไม่ปล่อยนะตายกันหมดนี่นะเว้ย ตอนนั้นพี่จันกับพี่แป้งเนี่ยร้องไห้หนักมากครับ ตอนนั้นพี่จันกับพี่แป้งก็ปล่อยมือพี่หมึกแล้วก็ขึ้นไปยืนบนฝั่งครับ ทีเนี้ยเขาก็เห็นพี่หมึกอ่ะค่อยๆจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเขาเลย หลังจากนั้นพี่จันกับพี่แป้งเนี่ยก็รีบไปตามพ่อแม่ของพี่แอมกับพี่หมึกครับ พ่อแม่ของพี่แอมกับพี่หมึกเขาก็เรียกให้ชาวบ้านแถวนั้นน่ะมาช่วยกันงมหาครับทุกคนน่ะก็ช่วยกันงมหาอยู่สักพักใหญ่ งมหายังไงก็หาไม่เจอ ทีเนี้ย แม่ของพี่แอมอ่ะเขาก็เลยจุดธูปดอกหนึ่งแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าที่เจ้าทางขอให้ลูกช้างเนี่ย หาลูกของลูกช้างทั้งสองคนเจอด้วยเถิด แล้วเขาก็ปักธูปครับลงอยู่ตรงหนองน้ำตรงนั้นแหละ หลังจากปักธูปเสร็จทุกคนน่ะก็ลงไปดำหากันใหม่ งมหาสักพักหนึ่งก็เจอพี่หมึกก่อนคือตัวพี่หมึกตอนนั้นขาวซีดเลยครับ หลังจากงมไปอีกแป๊บหนึ่งก็เจอพี่แอม ตอนนั้นพี่จันกับพี่แป้งแล้วก็พ่อแม่ของพี่แอมกับพี่หมึกเนี่ยก็ได้แต่ยืนร้องไห้อย่างเดียวเลยครับ หลังจากวันนั้นมาพี่จันกับพี่แป้งเนี่ยเขาก็ไม่กล้าลงเล่นน้ำตอนที่คนน้อยๆอีกเลยครับ พี่จันเขาบอกว่าภาพวันนั้นที่พี่แอมกับพี่หมึกค่อยๆสำลักน้ำแล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเขาเนี่ย มันยังติดตาเขาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ตอนนี้พี่จันน่ะเขาก็เป็นโรคกลัวน้ำเลยครับเห็นน้ำเนี่ยเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น และเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับพี่จันเมื่อ 13 ปีที่แล้วที่หนองน้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุโขทัยครับผม